สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ในวันนี้ก็จะมาวิธีทำการสอน การลง YouTube แล้วก็ ตั้งเวลา YouTube Premiere นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาเปิดตัวนะครับ เวลาฉายนะครับ ให้เรากดที่ YouTube นี่ครับ YouTube ก็รอมันไปเลย นี่ ให้เรา เปิด ตัว บูนี่ครับบู อัปโหลด นะครับทีแล้วมันก็จะทำได้ผล นี่ไฟล์ล่าสุด ไฟล์ล่าสุดนะครับ นี่ไงมาเรียบร้อย อนุญาตตั้งชื่อ โอเคมา หนอน เล่นเกม แปลภาษา โอเค แล้วก็ สนุกเอ้ยไม่ใช่ สนุก สนุกนี่สนุกนี่ แล้วก็ให้เรากดไปที่ไอตัวอิสระนะนี่ครับ จากนั้นให้เราทำการ ตั้งเป็น พรีเมียมทันทีจากนั้นให้เราทำการ ตั้ง เวลา แล้วก็กดตรงนี้เลย ครับนี่เอาวันที่14นี่ ปึ๊บกดตกลงด้านล่างแล้วก็ตั้ง อันนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มแล้วกัน โอเค 2 ทุ่มกว่ากดตกลงปั๊บแล้วก็ตั้งเป็น YouTube ต้องเป็น Premiere แล้วก็ อัปโหลด ก็รอมันก่อน นี่รอสอง เนี่ยผมใช้ Wi-Fi บ้านนี่ครับนี่ผมใช้ Wi-Fi บ้าน แต่ว่าผมใส่ซิม นี่ครับนี่ดู นี่กำลังประมวลผล ยอดนี่โทรศัพท์จอดับ โอเค มารอ อันนี้รอเป็นที่ อันนี้นะครับนี่ไงมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นี่ครับ เนี่ยมันมีได้ผลเหรอทำไมมันมีจริง นะครับ ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ อีก7วิแล้ว เริ่มดำเนินการ โอเค เริ่มดำเนินการแล้ว โอเค รอก่อนต้องรอ รอ รอด่วน นะครับอ่ะ สำหรับช่วงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณกัน ด้วยกันนะครับนี่ประมวลผลเสร็จแล้ว